สวัสดีค่ะพบกับช่อง I am น้องไอวันนี้น้องไอจะไปรีวิว เออมันเหมือนคล้ายๆสกุชชี่นะคะ แต่มันไม่ใช่สกุชชี่
ไหนอะดูหันมา อ่ะแกะ
ก็มีหลายลาย น้องไอได้ลายนี้
อือหือ
แต่ว่าแค่ตรงนี้มันไม่ใช่สีนี้
อ่ะแกะ
แกะกันเลย แต่วันนี้น้องไอจะถือเอาล้างน้ำแล้วก็ถือสบู่แล้วก็เอาโยนใส่ผนังไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอแกะก่อน
แกะออกว่า อ๋อมันเป็นถุงซิปเหรอ่ะอ่ะ เป็นถุงซิปเหรอ่ะใช่ปะแกะได้ไหม แกะออกว่ามาแกะดิ
เดี๋ยวเราจะให้หมามีแกะนะคะ
แล้วทำไมต้องมารีวิวในห้องน้ำอ่ะ
เพราะว่ามันต้องเล่นในห้องน้ำค่ะอยู่ข้อนะ
โอ้ย ใครเอารถมาเข็นข้างหลังปะ
ได้แล้วนะคะ
อืม
ได้แล้วค่ะ
ไหนอ่านดูสิ
ว้าว
ไหนดูถือดีๆหันมา อ๋อ ไหนมันหน้าตาเป็นไงไหนดูดิ
หน้าตาเป็นไงคะ
ถือดีๆดิ อ๋อก็น่ารักอยู่นะไหนเอามือออกดิมือบังอะมองไม่เห็นหน้า
กลิ่นไม่ค่อยหอม
มองไม่เห็นหน้ามัน
มันคือสตรอเบอรี่เหรอคะ
อ่า แล้วมันทำไงต่อเฮ้ย มันทำไงต่อ ทำไงต่อ
ต่อไปก็ล้างน้ำค่ะ
ล้างน้ำอ่ะก๊อกล้างน้ำเพื่อ
เพราะว่าฟองสบู่จะได้มีฟองเยอะ
ดิโน่ไอศครีมสควิชชี่
ต้องน้ำเยอะๆเปล่าล้างน้ำเยอะๆเปล่า
เฮ้ย มาเดี๋ยวตก ลงไป
ไหนสบู่ อ่าบีบสบู่อ่ะสบู่หนูก็ได้
เดี๋ยวจะตีปากเลยกรีดอะค่ะ
พอพอ
ไปเอารถขึ้นมาเลย
เอาไปนู้นไปในอ่าง
เดี๋ยวตก
ทูทูทูดากีกา
ไหนมันจะเป็นไง ไหนมันจะติดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
มันจะติดกำแพงเหรอ
ไปขึ้นมาขึ้นมาไปเล่น
แล้วถูแล้วต้องล้างไหมอ่ะ
ต้อง
ขอล้างด้วย
ไปหายายไปลงไปหายาย
ไม่ต้องล้างก็คือปลาเลยถ้าถูเสร็จ
อ่ะไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตกบันไดลูกนั่นน่ะลงไปหา
ไหนอะไม่เห็นติดเลย
ทำไมของเขาติด
หนูมั่วเปล่า
โอ้ยอันตรายแม่ดูมันดิ
ทำไมของเขาไม่ติดอ่ะ
หนูมั่วเปล่า
มันซน
หนูทำไม่ถูกวิธีเปล่า
ทำไมของเขาไม่ติด
มันต้องล้างก่อนเปล่า
ล้างแล้ว
นะ
ดูทำหน้า
นายอย่าไปเล่นตรง
ล้างก่อนเหรอ
ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้
มันมันไม่น่าจะใช่หรอกมั้งลูกแค่เอามาเล่นเฉยๆ มันเป็นสควิชชี่
อืม เขาเอาไปเล่นในห้องน้ำเฉยๆเปล่าเขาไม่ได้ทำอะไรจริงๆมันก็แค่บีบๆแค่นั้นแหละ
เขาติด
อืมไหนถุงมาดูดิสรุปคือไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จค่ะ
อ่าโอเค อ่ะโอเค
ตอนนี้นะไอก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย.